สวัสดีนะคะ ตอนนี้อยู่กับนุกกี้และน้องแววนะคะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อโนอาหลุด เอ้าเมื่อกี้นี่ยังเล่นกันดีๆอยู่ไม่ใช่เหรอ
ปล่อยเล่นบอลเมื่อกี้
อ๋อ
อยู่ดีๆเล่นบอลอยู่ก็เลย
เล่นกันอยู่ดีๆก็เลย วิ่งเลย สี่คูณร้อย มาหาพี่เดียวหรือเปล่าพี่เดียว ลองลองเอาน้องขึ้นด้านบนไหม โนอา โนอาครับ เดี๋ยวเราลองเอาโนอาขึ้นด้านบน
โนนเสียเลย
ทำอะไรกินหญ้า โนอาครับ แม่แต้มก็มาด้วยกัน อ๋อ กินหญ้าไม่สนใจใคร
มันบ่อยู่บ่ขึ้นมามันบ่อยู่ดอก ถ้านุนนะมันอยู่มันขึ้นมานอนเลยเนาะ
พี่ว่ากระโดดไหม
กบบ่หรือหมา
โนอาหมาหมา <laughs> ว่ากระโดดไหมตัวนี้
ว่าบ่ บ่บ่บ่ นักหูมัน
อืม ฝรั่งเขาต้องชอบกินขนมปังฉี่ อืม เขารู้จักกินหญ้า เราก็ดูแต่ในคลิป เป็นยาระบาย
โทรศัพท์ค่อยออกข้างนอกบ่ได้เลย มันฮ้อนแหม
บ้านของบ้านใหม่ของพี่หนูนานะคะ นุกก็แบบไม่ได้มาห้าวัน
เราก็มียูทูบเบอร์ยูทูบป้ามาครับโอ้ย
โอ้โห ด้านหลังเขาก็ทำบันไดนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็
ทานโทษนะครับ หัวเขมรหัวเขมรตีลังกาแล้วนะครับ
ราดนะคะ ในส่วนของพื้น
นี่ทีมช่างเราก็ยังสู้นะครับปรับพื้นที่
พื้นขอบเสร็จแล้วนะคะ รอแค่แห้ง
พื้นที่ดินเป็นเป็นส่วนหนึ่งของผิวโลก
แล้วก็เก็บงาน อืม
ช่างผู้นี้เพิ่นสิเว้าเรื่องไก่ตีไปแล้วก็ ปรับดินไป เขาเว้าเรื่องไก่ตีกับเมียนี่เพิ่นสิมีแฮงครับ เป็นน้องอดิศรนะครับยืนกลางร่ม นะครับไลฟ์สดอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผมแล้วก็น้องนุกกี้นะครับถ่ายคลิปอยู่ข้างล่างนะครับ
ฝากติดตามช่องพี่เดี่ยวด้วยนะคะ
นี่
ช่องพี่อดิศรนะคะ
ครับ
กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย
กดสองครั้งบอกครับ
กดครั้งเดียวสิคะ
กดครั้งเดียวเนาะนึกว่ากดสองครั้ง
สวัสดีครับพบกับช่องเดี่ยวนะครับวันนี้เราก็มาเจอนะครับบุคคลคนหนึ่งที่จะไม่น่าเข้าใกล้นะครับแล้วก็มียูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับโผล่อยู่ข้างล่างไม่รู้ว่าทำอะไรเห็นแต่หมวกครับมัน นะ พี่กู้เห็นยังล่ะ จับจับดูฝรั่งน้อยค่ะอ๋อดูฝรั่งน้อยอ่าช่างของเราทีมช่างก็ยังปรับหน้าดินนะครับถ้าไม่ปรับก็ไม่ได้ตังค์นะครับจำเป็นต้องปรับ จากที่จะใช้รถขุดนะครับตอนนั้นผมได้ยินว่าจะใช้รถขุดมาประมาณสามคันหนึ่ง
พอนุกกับน้องแววอ้อมไปด้านหน้านะคะ โนอาก็วิ่งกลับมาด้านหลังมาด้านนี้แหละค่ะ แววแววแววคุบเลยแววแววไปลัดหลัง แววไปลัดหลัง ลัดหลังไว้ลัดหลัง เอ้ยนั่นแหละ ลัดหลังลัดหลัง เออจนมุม จนมุม อุ้มเลย ไม่พอใจไม่พอใจ นั่งเล่นไม่เห็นเลยครับ
อาบน้ำเลย
จับโนอาอาบน้ำ
แม่อาบน้ำแม่โนอาเลย
มีความดุ ยังเล่นไม่เห็นนะครับ โนอายังเล่นไม่เห็นนะครับ อะเอ
จะเอมาแล้วบอกฮะ อ้าหูด่างนะ
จัดการเลยเด้อ
โอ้อามาจะใช้อะนะ
มาถึงก็หิวเลยครับ
ฮะ
หิวเลยครับ
ไปลงอะไรมา
สำรวจบ้านด้านหลัง
ลงบ่อปูน ฮะ ลงบ่อปูนมา
สำรวจบ้านด้านหลังแล้วก็วิ่งกลับไปก็วิ่งกลับมา
เปียกงมแมมหมดเลย
ไปทักทายพี่ซ่อนไปปีนแล้วก็ทักทาย
โอ้ ย
โอ้โห จมูก จมูก เนี่ยเขาเป็นแผน แผนให้พี่ซ่อน โอ้ แผนให้พี่ซ่อนอาบน้ำให้เขา เป็นแผน เป็นแผน นุกจะบอกให้ นี่แผน
เห็นนะเขาบอกอาบน้ำให้
ใช่ ถ้าไม่มอมแมมน่ะตาไม่ได้อาบน้ำ พูดไม่ได้ไงก็ต้องทำให้เห็น
เอ้ย
ไปอาบน้ำครับ ไปกินหญ้ามาค่ะ เยอะมาก ไปกินหญ้าอยู่ใต้กระท่อม
อืม
กินคนเดียว อร่อยคนเดียว แซ่บ เหนื่อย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  เหนื่อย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  น่ารัก น่ารักไหมครับ น้องอาร์น่ารักไหมครับ ไปจับยังมีโวยวายใส่แววนะ แบบว่า <laughs> ใส่ครับ ยังเล่นไม่เสร็จ
เพิ่นเพิ่นบ่อยากมา
ไม่อยากมา
เอาเพเอาเพไปข้างนอกบอก
เตรียมตัวอาบน้ำเลย
ดักอาบน้ำครับ เป็นแผนครับ หืม กินข้าว สูญเสียพลังงานในการวิ่ง
ปะเอ็นผู้หลุด นี่โฮมอยู่นี่
ก็เป็นแผนของโนอานะคะ ที่อยากจะอาบน้ำนะคะ ไปวิ่งทักทายทุกคน ไปกินหญ้า ไปทักทายทุกคน เราวิ่งลัดหน้าก็วิ่งไปด้านหลัง เราวิ่งไปด้านหลังเพื่อนก็ไปด้านหน้า
มาจับ
นี่ สุดท้ายต้อง ให้พี่ซันได้จับอาบน้ำ
ใครบอกให้พี่โนไปเล่น ฮะ
โดนบ่นครับ เรามาดูนะคะ ตอนนี้คือมีคนทำสปาอาบน้ำให้ถึงสองคนเป็นไปได้ยังไง กับอาเซียฝรั่งน้อย ไออันนี้คือชอบไหมคะพี่
ไม่ชอบ
อันนี้คือชอบ
อืม
อันนี้คือชอบ อ่า ไม่ชอบ
หยุดเลยนะ
เอานอนลงพี่โน เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนพี่ซ่านดุนะ
เพิ่งอาบเมื่อวานก่อนนะน้ำนะ
ดูหน้า ดูหน้า
เพิ่งอาบเมื่อวันจันทร์นี่เอง
อันนี้คือหน้าที่รู้สึกผิดไหมนี่
โอ้โนอา
นั่งลงน้อง เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่สำหรับคลิปนี้นะคะ มันเป็นแผนนะคะโนอาน้อยจอมซน หางานให้พี่สั้นอีกแล้วนะคะ เพิ่งจะอาบน้ำวันก่อน รู้สึกผิดไหมนี่ ไม่น่าจะรู้สึก อยากอาบน้ำก็ไม่บอกกันดีๆ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้พี่คิดว่าโนอาดื้อหรือไม่นะคะ คอมเมนต์มาได้นะคะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ